เราตั้งใจและขยันมากพอนะครับ นี่แหละครับคือกลุ่มแรกนะครับกับ The Most Popular Game Publisher ครับ ต่อเนื่องกันเลยนะฮะกับกลุ่มที่ 2 ครับ กับการประกาศรางวัลของ The Most Popular Game Creator ครับ บุคคลสร้างสรรค์คอนเทนต์เกมที่ทำผลงานยอดเยี่ยมบนโซเชียลมีเดียครับ รางวัลแรกกับ The Most Popular Game Creator 2020 ผู้เข้าชิงได้แก่ ฟีฟ่าท้าเกรียน Heart Rocker และ ซีบิงซีครับ ผู้ชนะได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ Heart Rocker ครับ เรียนเชิญคุณปฏิภาณโพสีขึ้นรับรางวัลบนเวทีเลยนะฮะ นี่คือโฉมหน้าที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่าฮะ
สวัสดีครับ ผมไม่ใช่พี่เอกนะครับ
แน่ใจเลยฮะ
<laughs> แน่ใจครับ แล้วก็พี่เอกบอกว่าใช่ครับ
มารับแทนนะฮะ
บอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ ก็เลยฝากข้อความมายาวมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิดอ่านแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้เขียนเองหรือเปล่าฮะ
ไม่ครับ บอกว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ยินดีกับ Heart Rocker นะฮะ ต่อเนื่องกันเลยครับกับรางวัล